ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเหล่าเพื่อนพิสุสะมณีทั้งหลาย,นนย,ลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวในท้องเรื่องของบรรารพนางสามาวดีแต่ว่าประวัติเดิมของนางสามาวดีที่จะเข้ามาเป็นเอกอัครมเหสีเขาว่าเจ้าทีนจบไปแล้ว <c oughs> แต่เรื่องจริงๆข้างหน้ามีมากวันนี้ก็มาว่ากันถึงประวัติของนางวาสุนทัตตา นี่เป็นอัครมเหสีคนที่สองความมีโยว,ว่าใกล้ๆกับเมืองโกสัมพีมีอีกเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่ว่ากรุงอุเชนีมีพระราชามีพระพน,นานำพระเจ้าจันทปโตชตเป็นพระราชาความจริงบ้าแคว้นดินแดงติดกันน่าจะเป็นมิรกันแต่ถ้าว่าพระเจ้าประจันทปุตร,รชตน,นั้น ทราบข่าวว่าพระเจ้าเทนมีมนพิเศษแล้วมีพินพิเศษสามารถจะเรียกช้างเรียกสัตว์ในป่าไม่ใช่ได้ตามความประสงค์จึงมีความปรารถนาจะจับพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ให้พระบาทเท่าเธอบอกมนให้ใหอยายะขอกันเฉยๆก็อายใจจึงปรึกษาหมายข้าราชบริพาร อมายข้าจะบิทัานก็กราบทูลว่าไม่สําเร็จพระเจ้าค่ะว่าเจ้าเทนนี่มีฤทธิ์มีอำนาจมากยากที่พึ่งจับได้ยังหาหรือกันว่าคนจะทำยังไงก็เตที่ประชุมตกลงว่าควรจะทำช้างปลอมเอาสารเป็นไม้มาสารเป็นช้างทำเป็นช้างยนตและก็มีคนอยู่ในชั้นหกสิบคน ีดกว่าดึงสายยนงวงงวงข็อยับได้ขาเดินได้หัวสั่นได้เหมือนกับช้างจริงๆทำไว้ในที่ไกลทำเหมือนกับว่าช้างจริงๆเดินไปเดินมาแต่ช้างใหญ่มากสูงมากเป็นพิเศษ <c oughs> ว่วจุคนถ้าหกสิบคนมันเท่าช้างธรรมดาไม่ได้เอาไปปล่อยไวกใกล้เขตแดเของพระเจ้าเทนคือเมืองโกสัมพี แล้วก็ซุ่มกองทัพไว้ทั้งสองข้างทางในป่าลึกซุ่มไว้ตั้งใจว่าพระเจ้าถินยังไง,ง,ไงก็ต้องการช่างตัวนี้แน่ต่อมาพรานป่ายเห็นเข้าเห็นช่างนี้ขาวผ่องเผือกขาวทั้งตัวซึ่งตามธรรมดาช่างเผือกในยเผือกเฉพาะจุดแต่ช่างตัวนี้เผือกทั้งตัว แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมีสง,งา่างามกว่าช้างธรรมดามากเธอก็อยู่ไกลเข้าไปไกลไม่ได้ยังไปกราบทูลให้พระเจ้าเทนทรงทราบพระ <c oughs> เจ้าเทนก็ยกทัพไปตามสงครไปถึงก็ดีดพินแล้วก็ไร่มนให้ช้างมาหาไร่เท่าไรก็ช้างมันไม่ใช่ช้างข้างในมันเป็นคน ไอ้ตัวช้างเกิดเป็นช้างสายมันก็เดินหนีเรื่อยๆท่านก็โกรธไปเรื่อยๆมันก็ไม่ทันในที่สุดก็เปลี่ยนจากช้างขี่ช้างเป็นมา้าม้ามันวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาขี่ช้างก้าวไปไม่เร็วทันพระเจ้าเทงก็วิ่งเข้าไปใกล้ช้างถลังพร้อมเ,เข้าไปในเขตเขา้ารากรุงเชนีตอนนั้นปรากฏทหารที่ซุ่มอยู่ฟ้องข้างป่า <c oughs> ออกมาจับพระเจ้าเทีนได้นำไปถไวายพระเจ้าจันทบัโชตบมันได้กองทัพของพระเจ้าเทีนเห็นเจ้านายถูกจับก็ยับยั้งอยู่ชายแดนยังไม่กลา้าจะล่วงล้ำก็ไปเกรงว่าเขาจะฆ่าเจ้านายและก็เคยฟังข่าวว่าถ้าเจ้านายถูกทำร้ายเมื่อไรอก็จะโจมตีมานั้น <c oughs> นี่อันตรายใหญ่มันจะเกิด พระเจ้าปัะจประโชดเมื่อจับพระเจ้าเทนไปได้แล้วก็ยังก็งนำเข้าไปเฝ้าแล้วก็กล่าวคําโดยสรุปว่าขอพูดย่อๆว่าขอเรียนมนต์สหรับเรียกสัตว์พระเจ้าเทนถามว่าท่านจะไหวเราได้ไหมถ้าไหวเราได้เราจะให้เรียนถ้าไหวเราไม่ได้เราไม่ให้เรียนพระเจ้าปัญญาประโชดก็บอกบเราไม่ไหวท่าน พระเจ้าเทีบอกว่าถ้าท่านไม่ไหวเราเราก็ไม่ยอมให้เรียน <c oughs> สิทธิที่ไม่มีความเคารพในครูเรียนกันไม่ได้ท่านจะขังหรือท่านจะฆ่าเราก็ตามใจท่านเปอิสระในร่างกายของเราในตอนนั้นพระเจ้าเทียนยืนและไม่แสดงความเคารพพระเจ้าประจัน์ได้ไปโทถามว่าทําไมจะไม่แสดงความเคารพเราในฐานะที่เราเป็นพระราชา แัก็บอกว่าท่านเป็นพระราชาของคนอื่นเราถือว่าท่านจับเรามาเป็นเฉลยในเมื่อเราเป็นเฉลยของท่านเราเป็นศัตรูกันจะไหวกันทำไมเมื่อถึงมาไหวท่านท่านอยากจะฆ่าเราท่านก็ฆ่าท่านอยากจะขังก็ขังไม่ใช่ไหวแล้วหลุดไปถึงแม้ว่าจะปล่อยไปเราก็ไม่ไหวในฐานะเราก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันก็พูดอย่างนะักเกรง พระเจ้าอาจารย์ตะโบชดก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าคิดว่าเราจะต้องการเรียนมนให้ได้ต้องการมนเท่านั้นยังถามว่าตหาหักว่าเราได้คนอื่นเรียนและคนอื่นไหว้ท่านท่านจะสอนไหมพระเจ้าเทก็บอกว่าถ้าใครไหว้เราได้เราก็สอนว่าแบบเจ้าจปัญญตะโชดคิดในใจว่าเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุนทัตตาแต่ไม่ได้บอกนะ กลับบอกว่าฉันมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงค่อมเธอเป็นคนหลังค่อมจะให้ไปเรียนมองกับเธอแล้วก็ให้ไหว้เธอแต่ว่าเรียนอยู่ในม่านนะท่านท่านยืนอยู่นอกม่านหญิงค่อมมันไหวท่านอยู่ในม่านถ้าจะให้เรียนไหมพระเจ้าประจันต์พร,ระเจ้าพระเจ้าอุเทนก็บอกว่าให้เรียนถ้าไหว้ได้ก็ให้เรียนในฐานะที่ท่านจะเรียนต่อเราก็ไม่ว่า จึงได้ส่งพระเจ้าเทนไปขังไว้ในที่ขังโจรแล้วตัวเองก็ดื่มน้ำชัยนะเรียกน้ำชายบาลอยู่สามวันต่อมาพระเจ้าเทนก็ถามคู่กบกุมว่าพระราชาของเจ้าไปไหนจับเฉลยได้มันน่าจะฆ่าแล้วจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไปแต่พระราชาของเจ้ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงไม่ได้เป็นพระราชาที่แท้จริง ไม่สมศักดิ์ศรีในการเป็นพระราชานายผู้คุมก็มาบอกให้ฟังต่อมาพระเจ้าประจันตประโชคก็เรียกกสาวมาคือพ่านางวาสุนทัตตาบม่าเวลานี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรกน้ำเต้าเรือนเป็นโรคเรื้อนน้ำเต้าแต่ว่าเขามีมนดีมนเขาเขาสามารถเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ พ่อต้องการให้เจ้าไปเรียนมนนั้นแต่ยะกกั้นม่านไม่เห็นหน้ากันปพระเดี๋ยวไอ้โรคเลือน,น้ำเต้ามันจะติดเจ้าอยู่ข้างในเรียนมนยกมือไหว้เขาจะอยู่ใกลไม่เป็นไรเพราะเขาอนอรยจขอเรียนมนจากเขาแล้วพ่อจะเรียนต่อลูกสาวก็ยอมรับคันถึงบรนเลาก็ไปขอเรียนเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วปรากฏว่าพระเจ้าเทน สอนไปสอนมาสอนมาสอนไปเธอก็จำไม่คยได้ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าท่านก็เลยโกวธบอกอีค่อมปากหนาะคล้ายกับปากกระโถนมนเท่านี้ทำไมมึงจำไม่ได้สอนเท่าไรไม่รู้จักจำพระนางวาสุนทราต,ตกใจ ไอ้เอไอ้โรคเรือนน้ำเต้าเนี่ยมันดียังไงฉันได้โกนดาไอ้โรคเรือนน้ำเต้าทําไมไมาปรามเราอย่างนี้กล่าววาจาระยับคายนี่เราไม่ได้เป็นหญิงค่อมเราเป็นบุตรสาขวขบราชามีนมามว่าสุนทตาทาไมจึงมาดูถูกดูหมิ่นอย่างนี้เป็นการหมิ่นพระรมเดชาลูกครับเมื่อต่างคนต่างทะเลาะกันท่านพระเจ้าเทงบอกใครบอกว่าใครบอกมึงว่าประกูเป็นโรคเรือนน้าเต้า ไอ้ความมโหเกิดขึ้นพ้นนางก็เปิดมากก่านเข้าไปดูพระเจ้าเทงต่างคนต่างเปิดเจอหน้ากันโอโหที่ไหนได้แม่หญิงค่อมกลายเป็นสาวงามที่น่ารักเป็นสกุลลุนชายของพระราคพระราชาแต่ว่านยเรือนน้าเต้าก็เป็นพระราชาเหมือนกันที่พระเจ้าประจันตภัยโทษป้องกันอย่างนั้นก็เกรงว่าสองคนนี้รักกันจะเกิดได้เสียเป็นผัวเมียกัน แต่ที่ไหนได้เมื่อต่างคนต่างเจอกันต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้เรื่องกันเรื่องมันก็ลงเอ่ยกันได้ก็เลยเป็นสามีพัญญากันอยู่หลายวันเรียนแบบนี้หลายวันในที่สุดเรียนไม่ต้องจบพ่อถามลูกสาวเรียนจบหรือยังลูกสาวก็บอกว่ายังพระเจ้าค่ะยังไป่ยจกาขบทุกวันแต่ก็ไปเรียนทุกวันพ่อถามทีไรก็บอกยังไม่จบพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์เปิจะมีงานใหญ่ในเมืองพระเจ้าเทนบอกว่าบอกพัญญาบวงเราควรจะหน,นีแต่คืนอยู่อย่างนี้มันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจับได้แล้ว่็ตายด้วยกันทั้งคู่พก็เป็นการหมิ่นพระลมเดชานุภาพฉันเองก็ยืนฐานะฉันเลย <c oughs> <c oughs> ว่านางว่าสมทิตายก็ยอมรับวป็อ่างาทางให้ ในตอนกลางวันวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระราชวิดากราบทูลว่าการเรียนมนจนจบจนจบแล้วพระเจ้าค่ะแต่ว่าต้องได้สมุนไพรอันหนึ่งจัดเป็นยามาประกอบกับมนถ้าได้สมุนไพรอันนี้มาประกอบกับมนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสําเร็จหมดต้องการอะไรได้สมความปรารถนาพระเจ้าปรจจันประโชตพระราชวิดาก็ถามว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งภานะและก็ประตูสําหรับออกภาชนะตัวหนึ่งกับประตูสสำหรับออกพระเจ้าประจันตพโทศก็ส่งอนุญาตว่าประตูไหนที่เจ้าต้องการเจ้าออกได้ประตูนั้นโดยไม่มีการขัดข้องจะสั่งไว้ต้องการภาชนะตัวไหน <c oughs> ที่มีกําลังเดินไหวก็เอาได้เลือกเอาตามความประสงค์ แต่บรรนางบอกว่าการไปหาโอสถอันนี้ต้องไปเวลากลางคืนนะเจ้าค่ะ <c oughs> ไปเวลากลางคืนในยามดึกเพราะว่าจะต้องสังเกตด,ดวงดาวถ้าดาวนั้นขึ้นทางทิศไหนโอสถอยู่ทิศนั้นจึงจะปรากฏถ้าดาวไม่ขึ้นโอสถกายสิทธิ์นี่ก็ไม่ปรากฏกายไมายว่าต้านสมุนไพรจะไม่โผล่ไอเจ้าพ่อก็ตกลงทุกอย่างให้มันได้เถอะอีกคราวนี้แหละ อยากจะได้มนเขากลายเป็นได้ลูกสาวต้องเ, <c oughs> เป็นเมียเขาตามพระบาลีท่านบอกว่าพระเจ้าประจันตประโชตนันมีพาณนะที่มีความสําคัญอยู่ห้าได้กันหนึ่งนางช้างคือช้างตัวเมียชื่อพัทธวด,ดีเดินไปได้วันละห้าสิบโยนมีท่านคนหนึ่งชื่อว่ากากะเดินไปได้วันละหกสิบโยต มีม้ายอยู่สองตัวคือมา้าม้าเวละกังสิและม้ามุชะเกสิเดินไปได้วันร้อยโยช์แล้วก็มีแช่งนาลาคิรีตัวหนึ่งเดินไปได้วันร้อยยี่สิบโยช์ตามข่าวอดีสองอันนี้ท่านบอกว่าในสมัยก่อนพระเจ้าประจันตประโชยเป็นคนรับใช้ของอิสระชนคนหนึ่ง ในวันหนึ่งพระระเจกพุทธเจา้าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาแต่มีพระประเจกพุทธเจา้าพระประเจกพุทธเจา้าเข้าไปบินาบาตรในเมืองมารดลใจชาวบ้านที่เตรียมตัวในการใส่บาตรให้นั่งเฉยท่านเดินไปตลอดสายไม่มีใครใสาบาตรที่กลับออกมาพยามารยังแปลงกายเป็นชายคนหนึ่งเข้ายกมือไหว้ถามว่าพระคุณเจา้าไม่มีใครใสาบาตรหรือ พระบาเจพระุทธเจ้าท่านก็มีญาณเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าข้าเจ้าทําให้เขาใส่บาตรเขาไม่มีใครเขาใส่แล้วก็มารก็บอกว่าเข้าไปใหม่ครับผมจะบันดาลให้เขาใส่บาตรพระบาเจพระุทธเจ้าก็บอกว่าฉันไม่เข้าไปถ้าฉันไม่มีกินฉันจะอยู่ในออำนาจธรรมปีติเป็นว่าท่านทราบว่าถ้าขึนเข้าไปมารจะดนใจชาวบ้านตบมือวเราะเยาะพระประเจพระพุทธเจ้าองค์นั้น ต่อมาท่านเดินมาเจ้านายของประจันตประโชดในเวลานั้นเห็นพระบัจเจกพระติเธธจ้าเขา <c oughs> สงสัยว่าบาดทำไมจึงเบาจึงถามเรืคุณเจ้าว,ว่าได้อะไรบ้างไหมครับถ้าไปปฏิบาตรได้อะไรบ้างไหมพระบรจเจกพระติเธธจ้าก็าตอบว่าอัตตาถาก็อาตมาเดินเข้าไปแล้วแล้วก็เดินกลับออกมาถ้าไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ ท่านก็เข้าใจว่าคงไม่ได้อะไรมาจึงนี่มนท่านให้หยุดก่อนเพราะจะยืนยันว่าจะใส่บายก็ไม่แน่นอนนะขอจะมีแล้วไม่มี <c oughs> ขอเระคุณเจ้าเดี๋ยวยืนคอยผมตรงนี้ก่อนขอรับสักครู่หนึ่งท่านก็รีบเข้าบ้านถามแม่ครัวว่าอาหารสําหรับฉันเสร็จแล้วหรือยังก็ตอบว่าเสร็จแล้วจึงได้เรียกคนใช้ในคืนคนใช้มาคนหนึ่งบอกนี่พอคุณ คนในบ้านใครที่ว่องไวเท่าเธอนะไม่มีมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่มีความว่องไวกว่าคนอืน่นเจ้นั้นเธอจงเอาอาหารนี่รีบไปใส่บาตรพระบัจจีพระพุทธเจ้าที่ยืนคอยอยู่ที่นั่นเมื่อไปแล้วในคนนั้นก็รีบไปรีบอาหารนกอิ่งไปใส่บาตรพระ,ระบัจีพพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอผมเห็นทำนั้นด้วยเถิดกรับและก็ได้ฐานะที่ผมวิ่งไปแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วหลังต้องตากแดดประเภทนี้ต่อไปในภายหน้าให้ผมมีฐานะสามารถจะมีฐานะได้ห้าอย่างคือได้ได้ตรนนี้คือหนึ่งฐานะที่เดินนี้ห้สิบโยต์หกสิบโยต์ร้อยโยต์รอ้อยยี่สิบโยต์พระเบเจโลุติเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนา <c oughs> <c oughs> และพรต่อไปว่าสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จสำเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังพระจันทร,ร์ซึ่งมีนาดิธีสิบห้าคำสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็ม ดังแก้วนีชื่อว่าโชติรสตามที่คําแปลอย่างนี้ก็อย่างที่พระทน่รว่ายะถาวริวหานรนั่นแหละเขาแปลนี่แปลเต็มเป็นนั้นว่าอาศัยที่พาณะข้าพเจ้าประจันพระชนม์มีอย่างนี้พระนางวาสุนตัตาจึงเลือกเอาช้างนาลาคิรีที่เดินได้วันละร้อยยี่สิโยชน์ซึ่งไม่มีภาณะตัวใดตามทันแล้วก็นําเงินไปหนึ่งกระสอบ นำทองคำเป็นหนึ่งอสอบขึ้นหลังช้างเวลาเดึกก็พาพระเจ้าเท่งขึ้นหลังช้างออกทางประตูที่ต้องการไม่มีใครทัดทานได้เพราะพระราชาอนุญาตไว้แต่ว่าเจ้าหนะ้าที่ทหารทราบข่าวว่าพระนางวาสุนทัตตาพาพระเจ้าเทงขึ้นหลังช้างไปก็ทราบได้ทันทีว่าหน,นีแล้วเวลานี้ เรือนอนี้เลยหนีแล้วพาลูกสาวไปด้วยรือว่าลูกสาวพระราชาพาจะ,ฉะเฉลยหนีก็จะว่ากันไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครรวมความแล้วพระเจ้าเทนก็สั่งทหารติดตามทันทีพราเวลารุ่งสว่างทหารเข้าไปใกล้พระเจ้าเทนยังปโปรยเงินเรียรายหมดกระสอบค่อยๆโปรยทีน้อยๆเรื่อยๆไปช่างก็เดินเรื่อยไปบรรดาทหารนั้งหลายเจอเงินเข้า ทำไงเดีคราวนี้ถ้าจะตามไปมันก็เสียผลประโยชน์ยังไงไงเอาได้ไปก่อนต่างคนต่างช่วยกันเก็บเงินแย่งเงินอยู่พักใหญ่ใช้ชชกันช้างก็เดินไกลไปเมื่อเก็บเงินเสร็จเสียจะรแล้วก็ตามไปใหม่ตอนนี้กล้ถึงชายแดนพระเจ้าเทงก็โปรยทองเรียรายอีกตอนนี้ผู้ทหารลืมช้างอีกโปรยทองอีกครั้งหนึ่งเก็บทองอีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าช้างตัวนั้นเดินเข้าเขตของเมืองโกสัมพีบรรดาทหารพระเจ้าเทียนบรมกษัตวร์พระบาทเท่าเธอก็วิ่งเข้ามาล้อมพระราชาไว้วก็นำเข้าพระนครเป็นนั้นว่าพระเจ้าเทียนก็สถาปนาพระนางวาสุนตาเป็นอัครมเห,เหสีคนที่สองนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เรื่องนี้ก็ต้องรวบไรกันหน่อยทั้งนี้เพราะอะไร พราะว่าเรื่องยาวถ้าต่อไปก็ยาวอีกนั่นแหละรวมความว่าพระเจ้าเทนมีรายม,มีพัญญาคนที่สองชื่อว่าพนนางวาสนัทตานับตต้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่กันด้วยความเป็นสุขความจริงเรื่องเขาพนางวาสนัตานี่จบแค่นี้จบจริงๆแต่ว่านางสา,มมาววดีไม่จบ ว่าเป็นพนาวาสนตานี่เป็นหมหาสีแล้วก็เงียบเทียบไม่มีข่าวเออชาวเลยเป็นนั้นว่าเวลานี้เวลากล็เลยห้านาทีเป็นเวลาที่เราจะคุยกัน,นเรื่องคติของธรรมะเป็นนั้นว่าในเวลานี้ที่เราฟังเรื่องพระพเจ้าประจันตประโชดความจริงท่านอยากได้เกินไปอยากได้มนม์ ถ้าจะเป็นไม่กันมันก็จะดีกว่านี่จับเจ้าของมึงเข้ามาเป็นเฉลยสิในที่สุดต้องการมนของเขาแต่ลูกสาวของเราต้องเสียไปแ <c oughs> ว่ความจริงก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากในเมื่อได้ลูกเขยเป็นพระราชาเช่นเดียวกันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> <c oughs> ตัวละครในท้องเรื่องทั้งหมดพระเจ้าประจันตประโชคก็ดี <c oughs> พระเจ้าเทงก็ดีพระน,นางวาสุนทัตตากดีเวลานี้ไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างตายเมืองโกสัมพีก็อาจจะมีชื่อเป็นเมืองอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็เมืองอุเชนีกรุงอุเชนีก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ในเมืองแขกยังมีชื่อนี้นึกยังไงก็ไม่ทราบรวมความทุกสิ่งทุกอย่างไปนอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงถ้าเราจะถือว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตลอดการตลอดสมัยก็ดูตัวอย่างตัวละครในเรื่องในที่สุดก็แก่ก็ตายเหมือนกันหมดเป็นน้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาถ้าเราหวังติดโลกอยู่หวังการเกิดอยู่เราก็จะมีแต่ความทุกข์ แล้วการเบียนไห้ตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้เป็นว่าบรรดาเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทในฐานะที่ท่านคนดีผมคนดีญาติโยมคนดี <c oughs> ต่างคนต่างก็เป็นสาสยร์ทายบทุตัตยีนโนรถเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเนี่ยเมื่อในเมื่อพระพุทธบิดาทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่ดีจุดที่มีความสุขจริงๆไม่มีความหนักในจิตทัต้งก็คือพระนิพพานและการไปพระนิพพานเราจะทำไงก็ตักกิเลสสามตัวคือราคะแล้ว,ว่าโลภะแล้วก็โทสะแล้วก็โมหะแต่การจะยกช้างไปจากอ,อกนี่นมันแสนยากอันดับแรกเราเข้าคอกช้างก่อน เข้าในข้อช้างทางกำลังหดีช้างเผลอเมลัยจับเมื่อนั้นวิธีเข้าคอกทำยังไงพอเข้าคอกได้อย่างนี้เราจะไม่ตกมรรไม่เกิดเป็นเปรตไม่เป็นไม่เกิดเป็นอ,นอสุรกายไม่เกิดเป็นสติฉันอีกอย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคนจะเป็นเทวดาหรือผมถ้าพบพระศรีอาริยะไม่ตรเมื่อไรฟนิพพานเมื่อนั้น แล้วก็กลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองฟังเทศจากพระพุทธเจ้าหกองคไปนิพพานแน่แต่ความจริงถ้าใช้กําลังใจตามนี้ฟังเทศจบเดี๋ยวไปหลา,านปานิพพานนั่นคืนหนึ่งคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายเราจะไม่ห่วงใยร่างกายเกินไปขณะใดที่ร่างกายมีทรงอยู่เราจะสร้างแต่ความดีไม่สร้างความชั่วทําจิตใจให้ผ่องใส ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขขงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาหลังจากนั้นทรงสินห้าให้บริสุทธิ์คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่นินทาชาวบ้านไม่ยุเหาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์หไม่ดื่มสุราได้มีไร กำลังใจตั้งไว้ในพมีาหารสี่เป็นปกติถ้ากำลังใจขขงบรรดาแต่พุทธบริษัทได้สามารถจับภาวะนิพานได้ให้ส่งกำลังใจไปนิพานเป็นปกติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปนิพานได้ถ้ายังไม่ปนิพาน์ไม่ได้เพียงใดเกิดถ้าบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดได้แค่มนุษย์ลงอบาย,ยภูไม่ได้ จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดส่งสวยผิวพรรณดีมีโรคน้อยมีอายุยืนนานและเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไปทรัพย์สมบัติจะบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีภัยไม่มีอันตรายคนในปกครองของเราจะว่านอนสอยง่ายอยู่ในอวาดและวาจาของท่านนั้นจะเป็นวาจาเป็นทิพย์คือพูดกับใครควยุุคนคนหลายอยากจะฟัง สัพวปฏิสังขจักมัามดาท่านหลายจะสมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เป็นโรคประสาทและไม่ใช่หลกบ่า <c oughs> ตามนี้สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าสงเด็จพระศีเลนะสุกติงยันติคนมีศินมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุขศีเลนะโพกสมาทาคนที่มีศินมีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติก็ไม่เผดเคืองตายไปแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากศีเลยน,นีปโติงยันติ ตายไปแล้วจากความเป็นคนมีอยู่หวังได้สิ่งพระนิพพานอรบรรดาต่นพุทธบริษัททุกท่านท่านยางบอกบอาเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี